ก็มาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับช่องบ้านดอยที่รักนะครับ หลังจากที่เรารีวิวบอนสี บนบ้านดอยไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะพามารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ตอนนี้ยอดพันกว่าแล้วนะครับ ยอดผู้ติดตามนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพาไปดูรีวิวบอนสีอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับไปดูกันครับผม ครับแล้วเราก็จะมาไล่จากมุมนี้ไปก่อนเลยนะครับ จากมุมบอน Black Magic มุมเดิมนะครับ แต่ว่า มาดูกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับครับผม สำหรับ บอนชุดนี้นะครับ อีกสักพักก็ใบน่าจะไม่เหลือแล้วนะครับเพราะจะเริ่มเข้าหนาวแล้วครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับผม ครับ ก็ตอนนี้ก็ยังพอมีให้ได้ถ่ายให้มาให้เพื่อนๆได้ดูอยู่นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแดงวัวนะครับ ส่วนมากที่เหลือตอนนี้ก็จะเป็น ต้นแม่พันธุ์นะครับ จะเก็บไว้ทำพันธุ์ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Black Magic นะครับลูก Black Magic Black Magic ตัวนี้โตไวนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ครับก็มาดูกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นมาถึงต้นที่สุดรักสุดห่วงเลยนะครับต้นนี้ครับ น่าจะเป็นจอมทัพนะครับ ใบใหญ่มากครับ สีแดงสดครับ มีต้นเดียวนะครับ น้องไม่มีหน่อครับ สงสัยอีกสักพักน่าจะโดนจับผ่าหัวแล้วครับ ไม่งั้นไม่ได้อันนี้นะครับ ไม่มีขยายพันธุ์ครับ มีต้นเดียว เลี้ยงมา2 ปีแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กุมภกันนะครับ หลังใบน้องก็จะลายๆนะครับ ใบนี้ก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อเงินนะครับ ขาวๆครับผม ตามมาด้วย อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ เจ้ากรุงเดนมาร์กครับ ส่วนมากก็อย่างที่บอกนะครับ เก็บไว้ขอเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ก่อนนะครับ ผมเราก็มาดูกันเรื่อยๆนะครับ ครับ อันนี้ฮกหลง น้องไม่ค่อยโดนแดดนะครับฮกหลงก็เลยออกสีขาวๆครับ กลายเป็นฮกหลงเผือกไปนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดู นึงนะครับ แป๊บนึงครับ แล้วก็มาอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้บอกเลยทั้งรักทั้งห่วงนะครับต้นนี้นะครับ ใบขาวๆกระดูกเขียวๆนะครับตัวนี้ห่วงมากครับ กับน้องบอนสีที่ชื่อดอนเจดีนะครับ น้องสวยมาก บอนแบบนี้จะไม่ค่อยให้หน่อนะครับ ต้องขยายพันธุ์ด้วยการผ่าหัวแล้วครับ ครับ อันนี้น้องก็จะเป็นถุงเงินถุงทองครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไกรทองประเสริฐนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแก้วสารพัดนึกนะครับ มีคนเคยบอกว่าให้เอากระถางรองน้ำแช่ไว้นะครับผมก็ลองแล้วนะครับ ปรากฏว่ารากเน่านะครับ บ้านบนดอยอาจจะชื้นเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็เลยเอากระถางรองน้ำออกแล้วนะครับ และที่เห็นโคนต้นที่เห็น เอาไอ้นั้นห่อไว้ก็คือให้น้องมีหน่อนะครับแทงหน่อขึ้นมาครับ เร่งให้น้องเกิดหน่อนะครับ แม่ตัวนี้ก็เป็นกล้วยด่างนะครับ นี่ครับน้องออกล็อตใหม่แล้วครับใบใหม่ละแทงใบใหม่แล้วครับ ยอดยาวเฟือยเลยนะครับ ใต้ใบก็จะ มีสีแดงๆนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นร่อนทองเหมือนเดิมนะครับ ก็ขยับมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น อะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดที่เพาะไว้ยังไม่ได้เสียบยอดนะครับ ครับแล้วเราก็จะมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นส่วนมากเป็นแดงวัวนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับช้างเผือกใบบัวนะครับ ตัวนี้พอมีแบ่งนะครับพอมีแบ่งนะครับ แต่ก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะครับ ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่านะครับใครพอรู้บอกด้วยนะครับตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นบอนดำสตูลนะครับ ตัวนี้แก้วหน้าม้าพันธุ์โบราณนะครับ อันนี้ใบใหญ่นะครับ ก็จะทั้งรักทั้งห่วงค่อนข้างทั้งรักทั้งห่วงนะครับ เก็บไว้ทำพันธุ์ครับ ตัวนี้น้องเสือพลานของเรานะครับ ผมตัดใบไป 2-3 ใบแล้วนะครับให้น้องแตกใบใหม่นะครับ น้องน่าจะชอบอากาศที่นี่อยู่นะครับเพราะรู้สึกว่าน้องแตกใบใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ครับ และนี่ก็จะเป็น กวนอิมนะครับกวนอิมต้นแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับกวนอิมครับ ลูกๆที่ผ่าไว้ <coughs> ขายไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือเฉพาะแม่พันธุ์นะครับ และอีกต้นหนึ่งที่เพิ่งได้มาทั้งรักทั้งห่วงเลยนะครับต้นนี้ครับ นี่ หงสุวรรณครับผม ตัวนี้น้องยังกัดสีไม่เต็มที่นะครับน้องยังโตไม่เต็มที่ครับผม น่าจะมีหัวเล็กๆอยู่นะครับ ขอเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ค่อนข้างหายากนะครับ หายากแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ ครับตอนนี้ก็จะเป็นต้นปีกกินรีต้นเดิมนะครับ น้องแตกใบใหม่มาแล้วนะครับ ใบใหญ่ๆนี่ผมเด็ดทิ้งแล้วนะครับใบมันแก่แล้วครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับมุมเล็กๆนะครับข้างบ้านนะครับ ครับผมไปดูกันนะครับ ครับแล้วตอนนี้ก็จะพามาดู มุมบอนสีมุมเล็กๆอีกมุมหนึ่งนะครับ ครับไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ของเดียวนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บอนดำสตูลนะครับ ตัวนี้ครับมุมนี้มีไม่กี่ต้นนะครับ จะมีบอนดำสตูล มีกวนอูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต้น แก้วสารพัดนึกนะครับตัวนี้ จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ ขอเอาไว้ตั้งแม่พันธุ์ก่อนนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้าครับ ครับผมก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ครับแล้วเราก็จะพากันมาดูมุมรกๆนะครับไม่ใช่มุมเล็กๆนะครับ <laughs> ครับมุมนี้ก็จะเป็น ต้นลูกที่ผมเคยผ่าไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ชื่อตั้งลืมครับ <laughs> เจ้ากรุงเดนเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับตัวนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไหลของ บอนแบล็กเมจิกนะครับตอนนี้น้องก็เริ่มงอกเล็กๆแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผสมผสานนะครับ ก็จะมีทั้งกวนอูกวนอิมนะครับ น้องยังเล็กนะครับเพิ่งขยายใหม่ครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไก่ตัวงามนะครับ ไก่ตัวงามตัวนี้เป็นถุงเงินถุงทองนะครับ ครับนี้ก็รวมๆกันนะครับ นี่ดูตัวนี้ต้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้สุดห่วงอีกต้นหนึ่งนะครับน้องชายชนนะครับ น้องนี้หนึ่งใบหนึ่งหลอดนะครับ ยังบานไม่เต็มที่นะครับ ครับ แล้วต้นนี้ก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะครับ ถุงเงินถุงทองแล้วก็ บอนดำ แบล็กเมจิกครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบอนสีบ้านดอยนะครับที่เราพามาชมกันนะครับ ก็สำหรับที่ผ่านๆมานะครับก็ขอบคุณ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่ให้ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับสำหรับช่องบ้านดอยนะครับ ตอนนี้ขอบคุณสำหรับยอดติดตามพันกว่าคนนะครับครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปนะครับครับผมขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ